สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้อยู่กับพิชกีกีค่ะ
แล้วก็ออนนะคะ
นี่เป็นสองสาวดาวรุ่งดวงใหม่ของ ไนน์เอ็นเตอร์เทน
ก็ไม่อยากจะเถียง ไม่รู้จะเถียงยังไง
เออ
มันก็เรื่องจริง
นะคะแน่นอนวันนี้ข่าวบันเทิงของเรายังอัดแน่นค่ะออนค่ะแต่ว่าช่วงเช้าวันนี้เราไปติดตามกันก่อนเลยที่ศาลแขวงพระนครใต้นั่นเอง
ค่ะ ขึ้นศาลเลยข่าวแรก
ข่าวแรกไปที่ศาลเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเช้าวันนี้เองนะคะก็คือเป็นกรณีของพี่ปู มัณฑนาแล้วก็ลูกหมีรัศมีนั่นเองนะคะที่ศาลแขวงพระนครใต้ค่ะโดยลูกหมีรัศมีนะคะได้เดินทางมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะคะพร้อมทนายเดชาแล้วก็ทนายกุ้งนะคะมาตามนัดไต่สวนมูลฟ้องครั้งที่สองค่ะหลังเป็นโจทยื่นฟ้องจำเลยลูกหนี้คนดังนะคะปู มัณฑนาในข้อหาฉ้อโกงและพรบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่มาตราสี่นั่นเองนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเจรจาไกล่เกลี่ยเนาะที่เราติดตามข่าวกันนะคะโดยการขอเงินเนี่ยคืนจำนวนสองล้านบาทนะคะแต่ว่าไม่สำเร็จ
อืม ค่ะ อืม
เลยยืดเยื้อยาวนานมาเกือบปีนะคุณผู้ชมข่าวนี้จนต้องมาจบลงที่การฟ้องร้องเพื่อหาบทสรุปในวันนี้นั่นเองค่ะ
ฝั่งของลูกหนี้คนดังนะคะ อย่างปู มัณฑนาก็เดินทางมาพร้อมกับสามีค่ะ หาญหิมะทองคำแล้วก็ลูกชายคนโต เพียสพิมเดชนะคะ แล้วก็ทนายประมาณทนายกิ่งและทีมค่ะ โดยครั้งนี้ถือเป็นการประจันหน้ากันของปูลูกหมีครั้งแรกนะ คือเรานำเสนอข่าวมาโดยตลอด
อืม
แต่เขายังไม่เคยมาเจอกันแบบจริงๆเลยนะ
ค่ะ ใช่
จนกระทั่งวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
นะคะพี่ปูก็มาด้วยใบหน้าสีหน้ายิ้มแย้มโดยที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะอันนี้เป็นแฟ้มภาพนะเมื่อครั้งที่ไปที่สน.ทองหล่อตอนนั้นจำได้ไหมเพราะข่าวเนี่ยพีชิกีไปเองนะคะตอนนั้นก็คือเป็นการมาแบบว่ามาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่ปูเนี่ยมาที่ศาลแล้วก็ได้ขึ้นไปที่ศาลนะคะวันนี้ก็มีการให้สัมภาษณ์นักข่าวเล็กๆด้วยนะบอกว่าพร้อมค่ะวันนี้นะคะหลักฐานพร้อมคดีวันนี้เนี่ยมีพลิกแน่นอนเพราะมากับอาจารย์ประมาณด้วยเดี๋ยวจะลงมาให้สัมภาษณ์ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยก็ได้อยู่บนศาลเรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องราวจะจบอย่างไรนะติดตามข่าวกันได้เรื่อยๆเลยที่เพจ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ฮะ อ๋อ
Facebook นายเอนเตอร์เทนแล้วก็ในการตกมันบันเทิงนั่นเองนะคะ
ค่ะเดี๋ยวน่าจะมีอัปเดตกันเนาะในวันนี้นะคะ
จ้า ก็อยากจะให้ถึงข้อสรุปเนอะว่าสรุปแล้วใครผิดยังไงต้องชดเชยอะไรยังไงนะเพราะว่าจริงๆข่าวนี้เราตามกันมานานมาก
เนาะ โอ้นี่คือยืดเยื้อกันมาเป็นปีแล้วเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่
ค่ะเดี๋ยวรอฟังข้อสรุปแล้วกันเนาะ แต่ว่าข่าวต่อไปค่ะ
จ้ะ
ต้องเป็นแสดงความยินดีกันก่อนเลย กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ
อุ้ยหรอ ออนกี่เดือนแล้วเอาเหรอ
ไม่ใช่ชาร์จยัง ไม่ใช่ออนแต่ว่าเป็นคู่นี้พี่ปั๊ป
ใครล่ะ
โปเตโต้กับภรรยาเขาเตยสุวพิษนั่นเอง
อ๋อ อุ้ย แต่งงานกันมาสี่ปีแล้วป่ะอืม
ใช่แต่งงานมาสี่ปีตอนแรกเนี่ย เจ้าตัวก็บอกว่าเออก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องมีลูกยังไม่ได้อยากมีแต่จู่ๆเนี่ยสาวเตยเนี่ยก็เห็นเพื่อนๆเริ่มมีลูกกันแล้ว
จ้ะ โอ้เอากดดันเหมือนกันนะ
ก็เลยรู้สึกว่า เริ่มอยากมีแล้ว
เหมือนเหมือนคล้อยตามกันนะบางทีเราเห็นเพื่อนๆมีเรา happy เราก็อยากมีเนาะเออ
ใช่ไหมเห็นว่าเอ้ยเขาเป็นครอบครัวที่แบบเออก็น่ารักไปทำกิจกรรมร่วมกัน คือก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยมองว่าเดี๋ยวเราจะใช้ชีวิตแบบอย่างนี้แหละไปเที่ยวไปเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันไม่ได้คิดจะมีลูกแต่ประมาณหกเดือนก่อนเริ่มลังเล
อืม อ่า
อย่างที่บอกพอเห็นเพื่อนๆเริ่มแบบมีเบบีตัวน้อยมาเติมเต็มมันก็น่ารักดีจนกระทั่งนะคะก็ท้องแล้ว
เออ ใช่ไหมล่ะ อ่ะสรุปสรุปว่าใครท้องอันนี้เป็นเป็นพี่ปั๊บท้องนะตอนนี้
พี่ปั๊บ พี่ปั๊บท้องแทน พี่ปั๊บท้องใหญ่กว่าเตยแล้วตอนนี้
เออท้องคู่กับภรรยาไปเลยเออแต่น่ารักนะ
เอ อเขาก็ประกาศข่าวดีนะคะ ผ่านอินสตาแกรมของพี่ปั๊บค่ะ บอกว่าตอนนี้ครอบครัวเรามีสมาชิกเพิ่มแล้วนะ ฝากเอ็นดูหลานด้วยนะ นี
อืมยิ่นดีด้วยนะคะทางพี่ปั๊บแล้วก็เตยเลยนะคะเอาจริงก็หลายคนก็เห็นโมเมนต์ความน่ารักของคู่นี้มาตลอดใช่
น่ารักนะคู่เนี้ยอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าพี่ปั๊บจะถ่ายรูปลูกอ้าปากนอนอ้าปากบนรถเหมือนเวลาถ่ายรูปคุณภรรยา
<laughs> เหมือนแกล้งภรรยา
แกคุณภรรยาหรือเปล่า
อาจจะแกล้งลูกลูกอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหยื่อของพี่ปั๊บโปเตโต้ก็เป็นได้เออ
แบบลูกหลับอยู่แล้วถ่ายรูปให้เราดูกัน
แต่เชื่อว่าบ้านเนี้ยถ้าออกมาน่ารักแน่นอนแล้วที่สำคัญคืออ่ะเดี๋ยวรอดูโมเมนต์จากคุณพ่อเชื่อว่าคุณพ่อเขาใส่แกงอยู่แล้ว
จริง จริง
นะคะต้องรับไม้ต่อจากคุณแม่แน่นอน
อ่ะยินดีด้วยนะคะกับครอบครัวนี้ค่ะ
ค่ะ จ้าอ่ะ มากันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะออนขาคุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ยกลับมาแสดงแล้วนะละครเวที
อืม
ฟ้าจดทราย The Musical นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่พักไปนะคะหลังตอนที่หนุ่มณเดชน์เนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บใช่ไหมคะล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้เราได้ไปเจอกับพี่ชาย
ค่ะ อืม
ชาตโยดมอย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าพี่ชายเนี่ยจะมาทำการแสดงแทนพี่กบทรงสิทธิ์นะคะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะพี่ชายเนี่ยได้ไปออกบูธนะเป็นบูธเป็นบูธเรียกว่า
อืม
เป็นขนมที่พี่ชายเขาแบบเขาทำเองนะเธอ
ขนม homemade ใช่ไหม
ทุกชิ้น homemade เป็นคุกกี้เป็นบราวนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นการออกบูธครั้งแรกของบ้านพี่ชายด้วยนะคะก็มาพร้อมกับคุณภรรยาพี่วิกกี้
เออ
สุนิสาด้วยแล้วก็มีลูกชายคนเล็กด้วยนะคะน้องไทเลอร์มาด้วยน้องไทเลอร์น่ารักมาก
หรอ
ใช่ฉันเจอจริงเออน้องน่ารักนะแต่ว่า
นี่เหรอน้องไทเลอร์เสื้อดำ
ไม่ใช่ค่ะนะน้องแจ็คแฟนฉันค่ะคุณ
อ๋ออ๋อ
น้องไทเลอร์ก็คือมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นการออกบูธครั้งแรกของพี่ชายที่บอกไปพี่ชายบอกว่าคือทำขายมาแต่ช่วงโควิดนะแต่ว่าด้วยความมันขายดีไงมันก็ขายมาเรื่อยๆเรื่อยๆยังไม่มีแบบความคิดที่จะไปทำหน้าร้าน
อ่า ค่ะ คือตอนแรกขายแต่ออนไลน์ว่างั้นเถอะ
ใช่ขายแต่ออนไลน์ทีนี้ก็เลยอ่ะพอพองานนี้ชวนปุ๊บเนี่ยพี่ชายว่าอ่ะลองมาออกบูธดูอยากจะเจอแบบ react คนกินบ้างนะคะผู้บริโภคบ้างว่าเอ๊ะรสชาติเป็นยังไงมีคอมเมนต์อะไรบ้างก็เลยลองมาออกบูธดูนะคะซึ่งมันมีการขายมาต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงโควิดอย่างที่บอกไปว่า
อืม
สี่ห้า ปีแล้วแต่ว่ามันก็มีคนเนี่ยเขาชิมแล้วติดใจอยากจะเอาไปแบบไปคงไปขายนะแต่พี่ชายบอกว่า
อืม อ๋อคือเหมือนแบบอยากซื้อแฟรนไชส์อย่างนี้เหรอ
ใช่พี่ชายบอกไม่เอาดีกว่าเพราะว่ากลัวเรื่องแบบว่าการแบบว่าควบคุมคุณภาพมันยากเหมือนกันอันนี้ก็เข้าใจพี่ชายนะคะซึ่งบ้านนี้เขาเป็นสาย
ควบคุมคุณภาพ
support นะเธอเขา support กันตลอดอย่างที่บอกไปละครเวที
อืม ใช่ เพราะว่าพี่วิกกี้เองเนี่ยก็ไปเซอร์ไพรส์นะคะไปเชียร์พี่ชายถึงขอบเวทีเลยในการแสดงครั้งแรกด้วย
อืม จ้ะ
นี่พี่ชายบอกว่าเอาจริงๆนะ ต่อให้เห็น คือพี่ชายประสบการณ์เยอะมากนะ
มาก
รางวัลก็เยอะมาก โดยเฉพาะปีที่ผ่านมาก็คือเป็น ปี
NineEntertain Awards ก็ได้ไปอืม
จริงปีทองสุดๆเลยนะคะ เล่นมาก็มากมาย แต่ต้องขึ้นเวทีในฐานะนักแสดงละครเวที พี่ชายบอกขาสั่นเหมือนกันนะ
ค่ะ ผับผับผับเลย
คือบอกว่า ถ้าคนที่นั่งแถวหน้า
เออ เห็นแน่นอน
อาจจะเห็นนะว่าขาสั่นอยู่
พี่ชายบอกว่าคือท่อนบนเนี่ยพี่ล็อกไว้เลยให้ตัวนิ่งแต่ขาข้างล่างพี่จะสั่นพับพับพับเลย
เออล็อก มันยากนะ บางอย่างมันควบคุมไม่ได้จริงๆ
อืม
ต่อให้ขึ้นหลายๆรอบก็ยังเกรงแล้วก็ตื่นเต้นประหม่าทุกครั้งถึงแม้ว่ารอบแรกจะมีคุณภรรยามานั่งเชียร์ด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าอะไรคือกดดันแหละพี่กบอะทำไว้ดีมากๆไหนจะ
จ้ะ อืม ใช่แล้วก็นักแสดงคนอื่นเขาเข้าขากันแล้วไงแล้วเราอืมแล้วเราเพิ่งเข้ามาเสริมมาแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังพี่ชายกันค่ะ
เขาเล่นกันมาด้วยกันตั้งกี่รอบ ใช่ นะคะ
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นแบบขาสั่นนะแต่ว่าคือคนดูไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่ว่าพยายามยืนข้างบนให้นิ่งๆไว้แต่ขาข้างล่างเนี่ยมันสั่นว่ากึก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 ตลอดครับเมื่อวานนี้เพิ่งไปเล่นรอบแรก หลังจากซ้อมมาสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนครับรู้สึกว่าแบบนั่นนั่นเป็นที่ที่ไทยอยากจะอยู่มากๆอ่ะแล้วก็พอได้ขึ้นไปอยู่บนเวทีจริงๆก็รู้สึกว่าเออนี่แหละดีใจที่แบบ คนดูแล้วแบบรู้สึก แบบเขาให้กำลังใจเราอ่ะ
ค่ะเมื่อวานไปเซอร์ไพรส์เขามา ใช่ไม่บอกค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานเดี๋ยวต้องไปทำงานแล้วไม่จะไม่อยู่บ้าน
เพราะ เดี๋ยวต้องไปไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอยู่ดีๆก็มาโผล่ตอนแบบเลิกละครเลิกแล้วแล้วก็ขึ้นมารอบนเวทีตกใจมากเลย
ผ่านอยู่แล้วค่ะ พี่ชายเขาแบบเหมือน born to be คือเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังทำทำเองอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ตัวเล็กก็ช่วยขายเยอะเลยใช่ไหมคะเรียกลูกค้า
ใช่ค่ะ
ตอนแรกมามาช่วยเชียร์อยู่หน้าร้านมาเต้นใหญ่เลยเต้นใหญ่เลย
ตอนนี้เริ่มเลยเวลานอนเริ่มเหนื่อยละเริ่มเหนื่อยละก็จริงๆอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราออกบูธค่ะ
ตอนนี้เหนื่อยแล้ว
ก็จะเป็นครั้งแรกของทางครอบครัวเลยใช่
หลักๆก็คือขายออนไลน์มาตลอดแล้วก็คือกลัวว่าจะคุมแบบคุณภาพไม่ได้เพราะชัยยังอยากทำเองอยู่ตลอดชัยก็เลยแบบเหมือนแบบทำทีละนิดทีละนิดไป
เออ
ความรักมันแบบ
จ้ะ
อบอวลมากเลยคู่เนี้ย
เนาะ น่าอิจฉานะคู่เนี้ยแล้วเขาอยู่ด้วยกันนะเวลาเขา
เนาะ
support อะไรกันอะ
จริง
moment เขาคือน่ารักมากอืมอิจฉานะบอกแฟนเรา
อืม
นะ
บอกแฟนเราด้วยนะ
ไม่มีค่ะ <laughs>
อ้าวอ้าวแล้วคนนี้มีหรือยังคะคนเนี้ย
คนนี้
คุณต้องรู้นะเรื่องเนี้ย
มีแน่นอนเพราะที่ฉันเอาไมค์ไปจ่อปากเขาเองเลยนี่เด่นคุณงามเนตรเธอจำได้ไหมว่าก่อนอันเนี้ยก็คืออย่างที่รู้กันดีว่าเด่นคุณก็คือเคยคบหากับแกรนก่อนพัดสอนเนาะแล้วก็เลิกลาลดสถานะเป็นเพื่อนกันไปเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็ทั้งคู่ก็โสดกันมายาวเลยนะที่ผ่านมาเด่นก็ไม่เคยบอกออกมาพูดนะว่าแบบมีแฟนมีอะไรหรือยังอะไรเงี้ย
อุ๊ย นี่ไง ค่ะ อืม มีคนคุยมีใครจีบไม่มีเลยเงียบไป่เลย
ใช ล่าสุดเนี่ยแหละก็เลยงานเดียวกับพี่ชาย ชาตโยดมเลยนะคะไปเจอเด่นคุณมานะคะมาออกบูธตอนนี้ก็ทำธุรกิจชาอยู่นะเธอ
อ๋อเหรอ
ทำชากับทางผู้จัดการแล้วก็
ค่ะ
ขายเป็นแบบชาไทยเป็นอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้คือกระแสดีมากขายในออนไลน์ก็ดีนะคะเด่นคุณก็เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเหมือนเหมือนเป็นการทดลองธุรกิจเพื่อสร้างตัวเออก็เลยฉันก็เลยถามว่าเออสร้างตัวแบบนี้คือเด่นต้องการมีอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะวางแผนอนาคตหรือเปล่า
อืม แปลว่ามีเออมี plan อย่างไรในอนาคต
อืม เขาเลยยอมรับเลยจากตรงๆเมื่อวานผมมีแฟนแล้ว
อุ๊ยไม่ได้เรียกคนคุยด้วยเหรอ
ไม่เรียกคนคุย
ไม่ได้จีบอยู่คือรีบพูดเลยพูดชัดเลยว่าเป็นแฟนเหรอ
ก็ฉันถามเขาเลยว่า
โอ
เด่นคุ้ณถามจริงๆว่าอันนี้คือเป็นคนคุยใช่ไหมคุยไม่ได้ยัง
เออเออเออ
ผมไม่มีคนคุยครับผมไม่เคยมีคนคุยถ้าผมชอบใครแล้วคือผมคบ
ว้าวอ่ะ
อย่างนี้เลย
อ่ะแล้วเขาเป็นสาวในวงการหรือนอกวงการยังไงคะ
นอกวงการแต่ว่าทำอะไรยังไงเนี่ยเด่นบอกว่าเอาจริงอ่ะไม่อยากจะให้ไปยุ่งกับ
ค่ะ
safe zone แฟนมากเพราะแฟนเขาเป็น
อ่า
นอกวงการแต่พี่มดดำหลุดบนเวทีนะในงานเมื่อวานนี้
ว่า
พูดว่าเป็นแฟนเด่นคุณเนี่ยเป็นนักธุรกิจ
หรอเป็นนักธุรกิจสาวคนหนึ่งท่านหนึ่ง
อืม ใช่หรือว่าจะเป็นออนพัทธิรา
ธุรกิจอะไรฉันยังไม่มีเลย
เดี๋ยวก่อน <laughs> เออก็เลยงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมไม่เปิดตัวครั้งนี้รักดูแบบไม่ไม่ลงรูปไม่อะไรไง
อุ๊ยไม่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  อ่ะแต่ก็ก็เข้าใจนะพอแบบพอเรามีแฟนที่เป็นคนนอกวงการน่ะ
อืมอืม
ด้วยประสบการณ์ของเด่นคุณเองที่เขาบอกว่าเขาก็เห็นมาเยอะว่าหลายๆคนพี่ๆในวงการหลายบางเธอหลายคนมีแฟนนอกวงการต่อให้ไม่เปิดตัวก็จริงแต่ไม่อยากให้แฟนโดนขุดประวัติ
จ้ะ อืม โดนเปิดวาร์ปไหม
โดนเปิดวาร์ปยังไงมันก็ต้องมีไปแล้วเขา
ใช่ไหม เพราะบางทีสื่อออนไลน์ชอบไปเปิดวาร์ปเปิดวาร์ปแฟนเด่นคุณทำนู่นทำนี่อะไรมาบ้างอะไรอย่างงี้
ใช่ ถูกเขาก็เห็นมาเยอะว่าต่อให้เป็นคนนอกวงการก็อาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่ดีก็เลยอยากจะกันตรงนี้ไว้ให้แบบว่าไม่ต้องมาเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้
อืม อ่า อุ้ยอันนี้เป็นคอนเซปต์เดียวกับออนพัทธิลาเลยไม่เปิดตัวแฟนนะคะไม่แท็ก ไอ จี ด้วยไม่ให้ใครรู้ว่าเป็นใครนะคะ
แต่ว่าเปิดใจนะคะเหมือนเดียวเหมือนเช่นเดียวกันกับเด่นคุณไปฟังเด่นคุณไหมล่ะ
เออ ฟังหนึ่งคุณโอเคโอเค
เออ
ก็ก็คบคบกันแหละอะไรอย่างนั้น
แฟนแล้วเหรอเป็นแฟนแล้วเหรอ
ฮะ ก็คบคบคุยคุยกันเอา
แล้วสถานะคืออะไรแบบชัดเจนเลยว่าเป็นแฟนหรือว่าคนคุย ยังไงดี
ไม่เคยมีคนคุยเราคบใครเราไม่เคยไม่จริงจังนะ
จ้ะ
ใช่เราค่อนข้างชัดเจนเพียงแต่ว่าที่เราไม่อยากพูดมากเพราะว่า
เขานอกวงการ
เราก็ต้องการเราก็ต้องการให้คนของเรามี safe zone ของเขา
ไง
ฮะ
ไปเจอไงไป
ความหล่อขนาดนี้ใครจะไม่เข้าหา ถ้าเราหล่อแถมบุคลิกก็เท่ นี่ใส่เสื้อลายสก๊อตยังหล่อขนาดนี้ ก็คุยคุยกันแล้วก็ถูกคอกันอะไรอย่างนี้แหละใช่เป็นเพื่อนของเพื่อน
ให้เพื่อนไปช่วยจีบ แข็งตาแข็ง
ไม่ผมไม่บอกผมไม่บอกว่าเรื่องเป็นยังไงหรอก ผมเห็นคนที่เปิดตัวแฟนแบบอะไรมากมายนอกวงการนะบางทีไปโดนถามว่ามาจากไหนเป็นใครอะไรยังไงมีข้อผิดพลาดอะไรในชีวิตเอ๊ะทุกคนใครก็มีข้อผิดพลาดในชีวิตเข้าใจไหมและแบบ คนดูข่าวก็อยากจะไปดูอะไรที่มันกระตุ้นจิตใจให้ตื่นเต้นก็จะไปดูมุมบางอย่างแต่เขาไม่ได้มีนะเราไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายหายเรามันคนเท่อยู่แล้ว เขาเป็นเขาไม่รู้หรอกเรื่องพวกนี้ว่ามันมันว่ามันมีผลกระทบอะไรยังไงแต่เราอ่ะรู้ในในมุมของเราบางทีเขาก็ไม่สบายใจในสิ่งที่เราแบบไม่พูดไปตั้งแต่แรก
นี่เห็นไหมเป็นคนเป็นคนหล่อเป็นคนเท่
เป็นไง เรามันคนเท่อยู่แล้ว
หรือว่าจะเป็นมีใหม่มาแทนก้าวจิรายุ
เป็นไปได้ได้นะ
ใช่ไหม เออ
ได้นะก็เราก็เรามันคนเท่อยู่แล้วเนาะ
เออก็ไม่รู้ว่ามั่นใจอะไรมาหรือกินชาไทยเขามาเหมือนกันนะเมื่อวานน่ะสัมภาษณ์ก็คือมั่นใจเหลือเกินอ่ะตะเด่นคุณน่ะนะคะแต่ก็ยังไม่เปิดตัวอย่างที่เขาบอกไปว่าแต่เราก็เข้าใจได้นะบางคนแบบว่าแฟนอยู่นอกวงการบางทีไม่ได้เข้าใจหรอกการมีข่าวอะไรแล้วแบบมันเดี๋ยวนี้มัน
เข้าใจ
fake news เยอะถูกไหมล่ะการเขียนโยงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจเขาก็อยากจะ
อืม
protect แฟนเขาเนาะแต่ว่าเขาใช้ชีวิตปกตินะคุณผู้ชมถ้าเห็นแบบว่าเด่นคุณไปเดินกับสาวคนไหนอะไรหนุ่งหนิงกันก็คนนั้นแหละ
ค่ะ ก็คือไม่ได้ปิดไม่ได้แอบแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดให้โลกรู้ว่าอย่างนั้น
อืม ใช่เหมือนออนพัทธิลาเลยนะคะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาแต่ว่าไปเรื่องนี้ดีกว่า
จ้า
สำหรับ T-Pop บ้านเรากระแสตอนนี้ดีมากๆในช่วงที่ผ่านมาแล้วตอนนี้ก็ดีไปไกลถึงต่างประเทศด้วยนี่แอบเห็นเหมือนกันนะว่าพิกซี่อ่ะไปลองที่จีนแล้ว
นี่ ถูกต้อง อืม ใช่
จึ้งมากขนลุกเลย
ลองที่จีนไม่เท่าไหร่นะเธอจะจะบอกว่าแฟนๆชาวจีนน่ะแม่จีนทั้งหลายอ่ะร้องเพลงไทยชัดมากนะ
เขาร้องได้ นี่แหละตอนนี้นะคะ
เออ
T-Pop ไทยกำลังไปไกลระดับโลกจริงๆพิกซี่ไปร้องที่จีนมาแล้ว
ค่ะ
ก็คือมาเบลพิมมาอิงโกะใช่ไหมล่ะส่วนมาเบลเองตอนนี้นอกจากเป็นนักร้องสาวไอดอลสาว
จ้ะ อืม
ขยับมาชิมลางงานแสดงเราด้วยนะ
นี่มาอีกหนึ่งบทบาทนะคะก็เป็นซีรีส์นะคะเรื่องใหม่ที่ทางช่องวันนั่นเองนะคะมาเบลเขาได้มาเป็นนักแสดงนะก็บอกเลยว่าจริงๆตอนนี้เริ่มหลงรักแล้วนะนอกจากการร้องเพลงเนี่ยก็หลงรักงานแสดงนี่แหละเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคือมาเบลบอกว่ามันท้าทายเนี่ยแล้วมาในชุดนักเรียนนะคุณผู้ชมจะบอกว่าบทบาทที่มาเบลได้รับเนี่ยมาเบลบอกว่าให้เราติดตามเลยเป็น character ที่แบบหลายคนแบบไม่เคยเห็นมาเบลในมุมนี้แน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ หรอ
เออมันจะเป็น feel feel เหมือนแบบเหมือนฮอร์โมนเมื่อหลายปีที่แล้วอะนึกออกปะแต่ว่าเรื่องนี้มันจะมีการแบบต่อยอดอะไรมาเดี๋ยวเราก็รอดูแล้วกันนะเขาไม่อยากให้เรา
อ่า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 
spoil เยอะแต่ว่าต้องบอกว่า น่าติดตามเพราะมาเบลเป็น
นี่นี่นี่มาเบลกับอะไรอ่ะ
มาเบลกับดัมเบลฮะ
อ๋อเป็นแฝดกันเลยมาเบลกับดัมเบลพี่ชื่อดัมเบลนะคะ
เป็นแฝดกันน้องชื่อมาเบลพี่ชื่อดัมเบล ก็จะหนักหนาก็หน่อย
เออเอาไว้เป็นแบบตัวแทนได้ว่าวันไหนมาเบลไม่ว่าง
เออ เอ๊ะอันนี้กลับมาที่ฉันแล้วอันนี้วนกลับมาฉันบ้างแล้วเหรอโดนบ้างแล้วเหรอ
<laughs> สลับกันสลับกัน
เออเห็นไหมล่ะเธอแต่ว่าจริงๆเราเวลาดูคอนเสิร์ตมาเบลจำได้ไหมว่ามาเบลเขาจะเป็นไวรัลในคลิปการแบบว่า visual อะสายตาเขาอะไรอย่างเงี้ย
หน้าเนออะไรเขาการแสดงออกทางสีหน้าดีมากๆรู้เลยว่าเป็นคนมี
อืม ใช่
inner
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงเนี่ยเราว่ามาเบลเนี่ยไม่น่าห่วงเลยแล้วก็อยากจะเห็นในหนึ่งบทบาทของน้องเลยนะคะ
ไม่ต้องห่วงเลย ซึ่งน้องก็บอกนะคะว่าไปได้บทนี้มาก็ไม่ใช่ว่าเขาแบบเออจิ้มมาเราได้เลยนะ
อืม อ่าถูก
ก็ต้องไป casting เหมือนกันสุดท้าย
อ่า
casting ผ่านด้วยความที่น้องเป็นน้องก็เลย
จ้ะ
ได้รับบทนี้ไปเดี๋ยวเราก็จะได้ดูการพิสูจน์ตัวเองในบทนี้นั่นแหละ
ถูกต้องก็เลยถามว่าเอ๊ะทำงานเยอะขนาดเนี้ยมาเบลจะแบบว่าหาเงินไปขนาดไหนรู้เพราะเห็นบอกว่าคิวพิกซี่ตอนนี้เต็มถึงปลายปี
โอ้โหคิวแน่นจริงๆนี่
จนไปต้นปีหน้าแล้วนะแล้วปีหน้าก็มีจองแล้วนะคะแต่ว่ามาเบลบอกว่าก็หนูอยากรวยอ่ะพี่คือเอาจริงๆคือทุกวันนี้เหมือนแบบดูแลคุณแม่ไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณแม่เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมมาเบลบอกว่าบางทีเนี่ยคุณแม่เนี่ยยังทำสวนอยู่เลยทุกวันนี้อยากให้แม่เลิกทำสวนเพราะว่าด้วยด้วยวัยด้วยอายุเนี่ยอืม
สุขภาพด้วยหลังเอ่ยอะไรเอ่ยผู้ใหญ่อะเนาะ
เธอเดี๋ยวนี้นะ heat stroke ไงลมแดดลมอะไรใช่ไหม่ล่ะคุณแม่เอาไปทำสวนมาเบลก็บอกอยากให้คุณแม่เลิกก็เลยอยากจะแบบเนี่ยรวยๆนี่แหละจะได้แบบดูแลแม่ให้เต็มที่เวลามีงอนๆน่ะเขาบอกว่าวิธีการงอแม่คืออะไรรู้ไหม
อ่าใช ซึ่ง คือยังไง
โอนเงิน
ดีที่สุด
ดีที่สุด
อันนี้ดีที่สุดจริงๆ
แม่จะโทรหาเลย
จริงสำหรับทุกๆคนซึ่งมาเบลบอกว่าทุกวันนี้ไม่ได้ว่าไม่ให้เงินแม่นะเห็นแม่ทำงานคือให้เงินแม่ทุกเดือนให้เงินเลยแต่ว่าแม่ก็ไม่หยุดไง
เออ จ้ะ อืม ถูกต้อง
ความผู้ใหญ่ความดื้อของแม่ก็ยังมีก็ยังขับรถไปทำสวนอยู่ดีค่ะ
นั่นน่ะก็แต่เข้าใจนะเพราะบางทีแบบเนาะแบบว่าคุณแม่คุณพ่อเขาอยู่บ้านเฉยแล้วเขาอยู่เขาทำนี้มานานแล้วว่าก็ต้องค่อยๆเป่าหูไปแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังมาเบลกันค่ะ
เขาอยู่บ้านเฉยๆอ่ะมันไม่ชินอ่ะ เออ
ใช่ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
นี่ดาราเต็มตัวนะคะ
ไม่กล้าพูดเลยค่ะ <laughs> ซีรีส์ที่เต็มตัวเรื่องแรกค่ะ ก็ส่ง cast จริง ๆ เรื่องนี้ cast ประมาณสอง สองรอบเลยค่ะ ยังไม่เริ่มเลยค่ะกำลังจะเริ่มภายในเดือนนี้ยัง เรียบร้อยแล้วเวิร์กช็อปเรียบร้อยแล้วท้าทายมากสำหรับหนูเครียดอยู่ค่ะ รับได้อีกคิวพิกซี่ยังว่างอีกเยอะเลย ไม่จริงปีนี้แต่ว่า ได้อีกค่ะฝากทุกคนด้วยนะคะพิกซี่ชอบทำงานค่ะพัฒนาอยากเก่งหลายๆด้าน หนูอยากรวยไงพี่ ค่ะดูแลแม่ไม่อยากให้แม่แบบทำงานแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าแม่ชอบทำสวนให้ให้เงินเดือนให้ทุกเทศกาลหรือหรือว่าช่วงไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่แบบ ไม่ดีต่อแม่เลยแบบไม่ค่อยโทรหาเขาก็จะโอนเงินให้เขาก็จะโทรกลับมาปกติอะไม่ค่อยโทรพอโอนเงินปุ๊บโทรมาเลย หาได้อีกหาได้อีกงานเข้ามาอีกค่ะ
นะ
งานเข้ามาอีกค่ะ งานเข้ามาอีกค่ะ
ใช่เหมือนเราสองคนก็งานเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกค่ะ
ใช่งานเข้ามาอีกค่ะงานเข้ามาอีกค่ะ <laughs> คำนี้ใครๆก็พูดกันค่ะ
ใช่เป็นคำฮิตนะคะอ่ะก็เรียกว่าครบถ้วนแล้วก็มาเบลเนี่ยก็คือน่ารักเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันนะคาดว่าน่าจะเป็นปีหน้าแหละนะคะเปิดกล้องเริ่มถ่ายทำก็รอติดตามเชื่อว่าเรื่องนี้ปังแน่นอนนะคะ
ค่ะ เนาะเปิดตัวมาก็ว้าวมากๆแล้วนะคะ
จ้ะ
ส่วนอันนี้เข้ามาได้เลย เพราะว่าซอยเก้าของเราคึกคักจริงๆ
ค่ะ อืม
มีศิลปินแวะเวียนมาหาเราเยอะมากค่ะ
แบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
สามแรปเปอร์ตัวจี๊ดต้อง ทู พี เดย์และขันเงินไทเทเนียม เตรียมสร้างปรากฏการณ์ความเดือดบนเวทีระดับโลก Rolling Loud Thailand สองพันยี่สิบสี่ งานนี้ สาม หนุ่มยอมรับว่าตื่นเต้น เพราะนอกจากทัพศิลปินฮิปฮอประดับโลก ยังเซอร์ไพรส์ด้วยซุปตาเอเชียอาทิแบมแบม เจพาร์ค ซี แอล ทเวนตี้วัน มิลลิ และอีกเพียบ เตรียมเขย่าความมันพร้อมกัน สาม วันเต็ม ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ที่เลเจนด์สยามพัทยานะจ๊ะ
ดีดี
You are my secret การที่ได้เจอเธอมันช่างแสนพิเศษ Oh you my secret.
ถึงเวลาเดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวภายใต้ Riser Music ค่ะ หนุ่มเพิร์ธธนพล กับซิงเกิลแรกกระแทกใจชาวร็อกกับเพลง Secret ใส่ความเป็นตัวเองผ่านดนตรีที่ดุเดือด แถมท่อนกีตาร์โซโล่เจ้าตัวยังคิดเองอัดเอง แถมยังได้เป้ เอ็ม วี แอล นั่งแท่นโปรดิวเซอร์ให้อีก เล่าความรักที่เป็นความลับเก็บไว้ในใจแล้วก็เก็บไว้มานาน โดนใจชาวร็อกแค่ไหนไปหาฟังกันสิจ๊ะ
Love you.
ดอกไม้แห่งสยามยองวิไล สง่างามไปทั่วแดน ดอกไม้ แห่งสยาม
เด็กไทยไม่แพ้ชาติใดเลยจริงๆ นักเรียนโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย แวะมาโชว์ประสานเสียงสดๆ The Lord Bless You and ดอกไม้แห่งสยาม เพลงเอกจากดอกไม้แห่งสยาม วังหลังวัฒนา ห้า แผ่นดิน ที่ปั้นเด็กนักเรียนจนคว้าเหรียญทองระดับโลก กวาดรางวัลทั้งในเอเชียและต่างประเทศมากมาย เห็นแล้วก็ชื่นใจเด็กไทยไปได้ไกลแน่นอนจ้า เก่งเก่ง
วันนี้เรากลับมาเจอกันใหม่กับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ในไลฟ์สองทุ่มครึ่งค่ะ เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ